เฉลิมพระชนมพรรษาสุภสมัย ปวงชาวไทยยินดีมีสุขสันต์ นพบดีจักรีวงศ์องค์ราชัน พระมิ่งขวัญคุ้มเกล้าทุกเหล่าไทย ภูวนาถดำเนินพระราชกิจ รังสฤษดิ์ประสิทธิ์ผลดลสมัย ประเทศไทยก้าวหน้าพาเกริกไกล งามวิไล วัฒนธรรมนำโลกา ขอทวยเทพเทวันอันเรืองฤทธิ์ จงประสิทธิ์พระพรชัยในทิสา ขอพระองค์สุขเกษมเปรมปรีดา ปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการ พร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม